สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพ้อกับหล่าน้อยคือเก่าล่ะ ยามมื้อเช้า โอ้ย มาพร้อมกับบรรยากาศที่ฝนตกรินเนาะ ชุ่มฉ่ำเลย ก็บ่มีแนวกินแล้ว ขี้คร้านออกไปหากับข้าว ก็ยังดีเนาะที่มีก๊วยจั๊บ ก๊วยจั๊บญวนอุบล ก๊วยจั๊บอุบลน่ะนะ ติดตู้ไว้เนาะ กะนี่ พอได้ต้มประทังชีวิตไปในช่วงที่ฝนตก ก็เข้ากับบรรยากาศคักเลยพี่น้อง เพราะว่าฝนตกรินเนาะ ก็ต้องก๊วยจั๊บร้อนๆ นี่ล่ะคือทางเลือก ทางเลือกที่ดีที่สุดล่ะ ใส่ทุกอย่างมาเบิดเลยพี่น้อง มา คุรี น้ำซุปเขากลมกล่อมแฮง ก็จะใส่คะน้ามาเป็นต้นคือเก่านั่นล่ะ คะน้าต้นหนึ่งใส่เบิดเลย มีแต่ผัก เบิ่งพุ้น เส้นเหนียวนุ่มคือเก่า กินยามใดยามใดก็แซ่บเบิ่งเนี่ย บาดนี้ฝนตกรินแหม ฝนตกรินบาดนี้ซดฮ้อนๆ โอ้ย บ้านใดบ่ทันมีก็จิ้มหน้าโปรไฟล์หล่าน้อยได้เด้อพี่น้อง สะดวกสบายง่ายแฮง บ่ต้องไปเคี่ยวน้ำซุปยาก น้ำซุปเขาเคี่ยวมาให้แล้ว ใส่ทุกอย่างมาแล้วหอมห่วยๆ เบิ่งแน่เส้น เส้นแหม พุ้นน่ะ เหนียวนุ่มแฮง นี่ล่ะคือก๋วยจั๊บที่โหยหาเนาะ ฝนก็รินแยะๆ อยู่ โอ้ย จักสิออกไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้บ่นี่ จิ้มเด้อพี่น้อง จิ้มเด้อ โอ้ย พอมีติดบ้านไว้เด้อนี่ ซอยได้ขนาดเลยเวลาฝนตก เนี่ย แซ่บ ฝนตกรินก็ต้องก๋วยจั๊บฮ้อนๆ นี่ละ ใส่หมูยอมา ตอนเบิ่มเลย ใส่ตอนใหญ่ๆ มันยังเต็มปากเต็มคำเนาะ ไปท่งไปท่าก็กินได้พี่น้อง พกพาสะดวก คุ้มแน่นอน หล่าน้อยมาเติมพริกผัดใหม่เนาะ เพราะว่าพริกเพิ่นก็มีให้มาอยู่ แต่ว่าหล่าน้อยว่ามันบ่ถึง มักความเผ็ดนะ เผ็ดร้อนนะ มึงน่ะ อุ้ย อายห้วยห้วย ผู้ใดมักความข้นก็บ่ต้องล้างแป้งเนาะพี่น้อง เพราะว่าในเส้นเพิ่นสิมีแป้งผสมมาให้ แต่ถ้าผู้ใดบ่มักความข้นแบบอยากได้เส้นแบบงามๆ ก็ล้างแป้งออกก่อนจั่งต้ม แต่ว่าหล่าน้อยมักแบบข้นๆ มัน ยืนหนึ่งก็แม่นก๋วยจั๊บอุบลนี่ล่ะ ขึ้นชื่อเลย หมูยอหล่าน้อยก็ใช้เป็นหมูยอของอุบลเนาะ หล่าน้อยก็คนอยู่อุบล ก็เลยถืกปากแหน่จักหน่อย